สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาเล่า 5 เรื่องที่คนไข้ไตวายมักจะเข้าใจผิด ข้อแรกเลยนะครับ คนไข้ไตวายมักจะเข้าใจว่า ไตวายระยะสุดท้าย ก็คือระยะสุดท้ายของชีวิตทีนี้ความเข้าใจผิดของคนไข้เนี่ยมันก็มีส่งผลกระทบถึงการรักษาของหมอนะครับเพราะว่า บางทีคนไข้เมื่อเข้าใจว่านี่คือระยะสุดท้ายของชีวิตเนี่ย หลายครั้งที่คนไข้เกิดอาการ ซึมเศร้าท้อแท้ไม่มีแรงบันดาลใจ ที่จะสู้ต่อ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนไข้ก็ จะปฏิเสธการรักษาปฏิเสธการฟอกไตจริงๆแล้วความหมายของคำว่าไตวายระยะสุดท้ายเนี่ย เป็นเพียงแค่บอกว่า โรคไตวายเนี่ยอยู่ในระยะไหน เพราะว่าอะไรที่คุณหมอจะรักษาโรคเนี่ยนะครับคุณหมอต้องรู้โรคแล้วก็ต้องรู้ว่าโรคที่คนไข้เป็นนั้นอยู่ในระยะไหน เพราะว่าระยะของโรคแต่ละระยะเนี่ยการรักษาไม่เหมือนกัน อย่างเช่นคนไข้ไตวายที่เข้าสู่ระยะสุดท้ายก็คือระยะที่5นั้น บอกเพียงแค่ว่า คนไข้จะเป็นต้องเปลี่ยนวิธีการรักษาเป็นวิธีใหม่ ก็คือการฟอกไตทางหลอดเลือดหรือว่าการล้างไตทางหน้าท้อง นะครับ ซึ่งก็มีคนไข้ไตวายระยะที่5เนี่ยอยู่เป็นจำนวนมากนะครับก็สามารถที่จะใช้ชีวิตได้ปกติสุข ได้เป็นหลายๆปีนะครับบางคนอยู่หลายหลายสิบปี เพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าไตวายระยะสุดท้าย ไม่ได้แปลว่าระยะสุดท้ายของชีวิตนะครับข้อที่2ก็คือว่าคนไข้ไตวายมักจะเข้าใจว่าการฟอกไตทางหลอดเลือดเนี่ย มีวิธีเดียว จริงๆแล้วการฟอกไตทางหลอดเลือดที่ส่วนใหญ่ฟอกกันอยู่ปัจจุบันนี้นะครับก็เป็นการฟอกไตแบบพื้นฐาน แต่ยังมีการฟอกไตอีกแบบหนึ่งที่เรียกกันว่าฟอกไตแบบออนไลน์ ซึ่งจริงๆเขาก็ทำกันมานานแล้วนะครับแต่บางคนเข้าใจผิดนะครับที่ว่าฟอกไตออนไลน์เนี่ยเหมือนกับการฟอกไตที่บ้านไม่ต้องมาโรงพยาบาลไม่ต้องมาศูนย์ฟอกไต จริงๆแล้วการฟอกไตออนไลน์เนี่ยมันเป็นวิธีการฟอกไตก็เหมือนกับการฟอกไตแบบพื้นฐาน คนไข้ยังต้องมาโรงพยาบาลยังต้องมาศูนย์ฟอกไต ตามปกติ นะครับอาทิตย์ละ2หรือ3ครั้งเหมือนเดิม เพียงแต่ว่าเครื่องมือที่ใช้ในการฟอกไต จะแตกต่างจากการฟอกไตแบบทั่วไป แล้วก็ปัจจุบันก็มีข้อมูลที่ออกมาค่อนข้างชัดนะครับว่าการฟอกไตแบบออนไลน์เนี่ยดีกว่าการฟอกไตแบบพื้นฐาน ดีทั้งในแง่ที่ว่าคุณภาพชีวิตของคนไข้ที่ฟอกไตออนไลน์ดีขึ้นเช่น ฟอกไตแล้วเนี่ยคนไข้รู้สึกมีความอยากอาหารมากขึ้นผิวพรรณดูสดใสมากขึ้นไม่มีลักษณะผิวหมองคล้ำ นะครับ ไม่อ่อนเพลียไม่เหนื่อยง่าย และ ที่สำคัญก็คือว่าการฟอกไตแบบออนไลน์เนี่ย มีข้อมูลว่า แนวโน้มคนไข้ที่ฟอกไตแบบออนไลน์เนี่ยจะมีชีวิตที่ยืนยาวกว่าคนไข้ที่ฟอกไตแบบธรรมดา และที่สำคัญนะครับ และถามว่าทำไมการฟอกไตแบบออนไลน์เนี่ยถึงดีกว่าการฟอกไตแบบพื้นฐาน เพราะว่ากระบวนการในการฟอกไตแบบออนไลน์เนี่ย เป็นกระบวนการที่มีความละเอียดอ่อนมากกว่า สามารถที่จะ ขับพวกโปรตีนนะครับที่การฟอกไตแบบพื้นฐานเนี่ยขับไม่ออก สามารถขับของเสียได้เกลี้ยงกว่า ของเสียที่ค้างค้างในร่างกาย ก็จะน้อยกว่าเมื่อเทียบกับคนไข้ที่ฟอกไตแบบธรรมดา ทีนี้การที่ของเสียที่ถูกขับออกไม่หมดเนี่ยก็เกิดปัญหาก็คือว่าของเสียนั้นอาจจะไปทำให้หลอดเลือดในหัวใจ หลอดเลือดที่สมอง เกิดมีความเสื่อม ง่ายขึ้น เกิดมีหินปูนไปเกาะ โอกาสเกิดการตีบตันก็ง่ายขึ้น โอกาสเกิดโรคหลอดเลือดใจตีบกล้ามเนื้อจะตาย โอกาสเกิดอัมพาต ก็ง่ายขึ้น ดังนั้นการฟอกไตแบบออนไลน์ก็เป็นวิธีการหนึ่งที่เป็นทางเลือกหนึ่งของผู้ป่วยไตวายนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าสนใจเนี่ยลองปรึกษากับคุณหมอไตที่ดูแลท่านอยู่นะครับ ว่า เราสามารถที่จะเลือกวิธีการฟอกไตแบบนี้ได้หรือไม่ ข้อที่3นะครับคนไข้มักจะเข้าใจว่าการผ่าตัดเส้นฟอกไต เป็นเรื่องที่น่ากลัว เวลาที่คนไข้เข้าสู่ไตวายระยะที่ 5 หรือว่าระยะสุดท้ายเนี่ยคุณหมอก็จะแนะนำให้ไปเตรียมผ่าตัดเส้นฟอกไต พอได้ยินคุณหมอพูดว่าเป็นการผ่าตัดหลอดเลือด คนไข้ส่วนใหญ่ก็จะมีความวิตกกังวล ทีนี้ผมก็จะมา เล่าให้ฟังว่าทำไมผมถึงบอกว่าการผ่าตัดเส้นฟอกไตเนี่ย ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด ลองฟังดูนะครับ ข้อแรกก็คือว่าการผ่าตัดเส้นฟอกไตเนี่ย ใช้เพียงแค่ยาชา ไม่ต้องดมยาสลบนะครับ ข้อ 2 การผ่าตัดเส้นฟอกไตเนี่ย ใช้เวลาไม่นาน ประมาณบางเคสก็ 30 นาที บางเคสอาจจะถึง 1 ชั่วโมง ข้อที่ 3 การผ่าตัดเส้นฟอกไตถือว่าเป็นการผ่าตัดขนาดเล็ก ข้อที่ 4 การผ่าตัดเส้นฟอกไตสามารถผ่าตัดเสร็จแล้วก็กลับบ้านได้เลย จากข้อมูล 4 ข้อที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยพอจะ ทำให้คนไข้เนี่ยเชื่อได้ไหมครับว่าการผ่าตัดเส้นฟอกไตเนี่ย ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด ข้อที่ 4 นะครับผู้ป่วยไตวายระยะสุดท้าย มักจะเชื่อว่าตัวเองเนี่ยยังไม่มีอาการ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คุณหมอแนะนำให้ไปเตรียมผ่าตัดเส้นฟอกไต ก็จะคิดว่ารอไว้ก่อน เพราะตัวเองปกติดียังไม่ต้องรีบผ่าตัด ทีนี้ความเชื่อตรงนี้เนี่ย ก็ เป็นความเชื่อที่ผิดนะครับ แล้วก็จะทำให้เกิดความยุ่งยากในการรักษาตามมา ผมยกตัวอย่างให้ฟังนะครับว่าสมมติว่าคนไข้ไตวายระยะสุดท้ายแล้วคุณหมอเนี่ยแนะนำให้ไปผ่าตัดเตรียมเส้นฟอกไตละแต่คนไข้คิดว่าตัวเองไม่มีอาการอะไร ก็พยายามที่จะ หลีกเลี่ยงหรือปฏิเสธการผ่าตัดนั้น พอเวลาผ่านไป ภาวะไตวายเนี่ยค่อยๆทรุดลงโดยที่เราไม่มีอาการนะครับ แล้วพอถึงจุดวันหนึ่ง เกิดภาวะที่ไตหยุดทำงานโดยฉับพลัน เกิดภาวะน้ำท่วมปอดเกิดภาวะร่างกายเป็นกรด มีสารเกลือแร่ที่ ผิดสมดุล เพราะฉะนั้นเนี่ยคนไข้ต้องเข้าโรงพยาบาลฉุกเฉิน จะต้องได้รับการฟอกไตในตอนนั้น ปัญหาคือว่าถ้าคนไข้ต้องฟอกไตในตอนนั้นเนี่ย แต่เราไม่ได้เตรียมเส้นเลือด ซึ่งต้องเป็นเส้นเลือดขนาดใหญ่ เพื่อที่ใช้ในการดึงเลือดออกจากร่างกายคนไข้ไปยังเครื่องฟอกไตพอฟอกเสร็จแล้วก็ส่งกลับมายังตัวคนไข้ ซึ่งต้องเป็นหลอดเลือดที่มีขนาดใหญ่แต่นั้นเราไม่ได้ผ่าตัดเตรียมเอาไว้ คนไข้กลุ่มนี้ก็จะถูก คุณหมอเนี่ยจำเป็นต้องแทงเส้นเลือดที่คอเพื่อใส่สาย สำหรับในการฟอกไตแบบชั่วคราว ผมใช้คำว่าชั่วคราวนะครับก็คือว่าอยู่ได้ประมาณ 1-2 เดือนหลังจากนั้นก็เส้นนี้ก็จะมีปัญหาก็คือเส้นอาจจะมีการตีบมีการติดเชื้อใช้ไม่ได้ นะครับ ซึ่งเมื่อใช้ไม่ได้คุณหมอก็ต้องหา เส้นเลือดอีกจุดอื่นอาจจะเป็นการเส้นเลือดแทงคอแต่ว่าเป็นปลายสายที่ฝังหน้าอก อันนี้อาจอยู่ได้นานหน่อย นะครับแต่สุดท้ายคนไข้ก็ต้องย้อนกลับมาผ่าตัดเส้นฟอกไตที่แขนอยู่ดี นะครับในขณะที่อีกคนนึง เนี่ยพอคุณหมอบอกว่าให้ไปเตรียมผ่าตัดเส้นฟอกไตที่แขนได้แล้ว คนไข้คนนี้ก็ ดิ้นรนนะครับไปรับการผ่าตัดมาพอถึงจุดที่ไตของไข้คนนี้มีการทรุดลงแล้วก็จะเป็นต้องฟอกไต ก็จะเป็นเวลาเดียวกับที่เส้นฟอกไตที่ผ่าตัดไปเนี่ย มีขนาดที่ใหญ่แล้วก็สามารถใช้งานได้ คนไข้คนที่2เนี่ยก็จะไม่ต้องมาถูกแทงคอหลายๆครั้งเพื่อที่จะมาฟอกไตเพราะเขามีเส้นฟอกไตที่แขนรอไว้แล้ว ดังนั้นผมแนะนำว่าถ้าคุณหมอไตแนะนำให้ไปเตรียมเส้นฟอกไตได้เนี่ย ผมแนะนำว่าคนไข้ต้องพยายาม กระตือร้นนะครับพยายามที่จะไปหา สถานที่หรือโรงพยาบาลที่สามารถที่จะ ผ่าตัดเส้นฟอกไตให้กับท่านได้โดยเร็วนะครับ ข้อที่ 5 คนไข้ไตวายบางคนเข้าใจว่าเมื่อเขาได้รับการฟอกไตแล้วเนี่ย เขาสามารถกินอาหารได้เต็มที่เหมือนคนปกติ จริงๆแล้วเนี่ยการฟอกไตเขาจะเรียกว่าเป็นการบำบัดทดแทนไต แต่ยังไงเนี่ยเครื่องฟอกไตก็คงไม่สามารถทำงานได้เท่ากับไตจริงๆของเรา ประเด็นหนึ่งซึ่งมีความแตกต่างเลยก็คือว่าการฟอกไตด้วยเครื่องเนี่ย เราไม่ได้ฟอกตลอดเวลาเหมือนการทำงานของไตใช่ไหมครับอาทิตย์หนึ่งเราก็จะมาฟอกสัก 2-3 ครั้ง ก็จะมีวันที่เราไม่ได้ฟอก วันนั้นแหละครับ ร่างกายจะไม่มีไต แล้วก็จะไม่ได้รับการฟอกไต อาหารที่เรากินเข้าไปก็จะถูกสะสมในนั้นทั้งน้ำดื่มทั้ง อาหารต่างๆก็จะถูกเก็บสะสมเอาไว้ จนถึงวันที่ จะต้องฟอกไต คนไข้ถึงมา ได้รับการฟอกไตล้างเอาสิ่งที่เรากินสะสมมาเนี่ยออกไป แต่ไตจริงๆของเราเนี่ยทำงานอยู่ตลอดเวลา นะครับเพราะฉะนั้นการกินอาหารเนี่ยย่อมไม่เหมือนกับคนทั่วไป ย่อมต้องมีการ จำกัดทั้งปริมาณน้ำปริมาณโปรตีนปริมาณเกลือแร่ ของอาหารที่กินในแต่ละวันครับทั้ง5เรื่องเนี่ยเป็นเรื่องที่คนไข้ไตวายบางส่วนยังมีความเข้าใจผิดอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องปรับความรู้ความเข้าใจใหม่ครับเพื่อให้การรักษาโรคไตของเราเนี่ย เป็นไปได้สมบูรณ์มากขึ้น ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ